บทที่สี่เนี่ย ก็จะเป็นเรื่อง อะไรครับ สมการการเคลื่อนที่เนาะ อ่า ก็กฎ กฎข้อข้อที่หนึ่ง นะครับ ของนิวตัน พูดถึงเรื่องอะไร มีใครพอจะทราบบ้าง นะกฎข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของ นะ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ ใช่ไหมก็คือความเฉื่อย นั่นเอง นะ ถ้าไม่มีแรงกระตุ้นเราก็จะเฉื่อยชาไปเรื่อยๆ ใช่ป่ะ ไม่ใช่นะ ความเฉื่อยก็คือหมายความว่าวัตถุทุกอย่างนะจริงๆก็มันก็เหมือนกันแหละเนาะ ก็คือ วัตถุก็จะรักษาสภาพ การเคลื่อนที่ไว้ นะ ถ้ามันหยุดนิ่งก็จะหยุดนิ่งต่อไปเคลื่อนที่จะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับ นะ ก็คือเมื่อไม่มีแรง เมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำ นะ วัตถุจะรักษาสภาพ การเคลื่อนที่ หรือเรียกว่าความเฉื่อยนั่นเอง เราก็จะเขียนสมการนี้อยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ซิกมา F เท่ากับ dp by dt นะครับ เท่ากับศูนย์กรณีที่โมเมนตัม คงที่ นะกฎข้อที่หนึ่งนิวตัน นะ แต่ถ้าเกิด ตามไม่ทันเหรอ จริงๆบอกแล้วว่าให้ดูแบบติดตามล่วงหน้านะ ถ้าเราไม่ดูล่วงหน้าไม่ทันหรอกนะ งานก็ ส่งได้เลยไม่ต้องรอ นะ แบบติดตามล่วงหน้าก็เหมือนกับ ที่คุณจะเห็นในวันนี้แหละ อาจจะเปลี่ยนคนพูดแค่นั้นเอง อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะ คุณดูวิดีโอ YouTube ที่อาจารย์มาลีสอน ต่อให้อาจารย์มาลีพูดเร็วแค่ไหนคุณสั่งอาจารย์ได้ ใช่ไหม อาจารย์พูดเร็วคุณก็กดหยุด นะ ไม่พอใจบอกอาจารย์กลับไปพูดใหม่ได้ ใช่ไหม นะข้อ ข้อดีของการดู YouTube เนาะ สั่งได้ สั่งได้หมด อ่ะ กฎข้อสองนิวตันคืออะไร เนี่ยเราก็ท่องมาแต่เด็กนะ ก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช่ป่ะ อ่า หรือเขียนเป็นสมการก็คือแรง ก็เท่ากับ มวล คูณกับ ความเร่ง นะครับ เช่นกัน มันก็สมการเดียวกันกับสมการเมื่อกี้ F เท่ากับ dp by dt กรณีที่ p เป็นค่าใดๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นค่าคงตัว นะ กฎข้อสามอ่ะ กฎข้อสามบอกอะไร ข้อสามก็คือ แรงกริยา ใช่ไหม เท่ากับแรงปฏิกิริยา ไม่เชื่อลองเอามือตบหน้าเพื่อนดู นะตบแรงเท่าไหร่มือเราก็จะโอ้โหเอาจริงด้วย อันนี้ปฏิกิริยาตอบสนองเร็วมาก พูดปุ๊บทำเลย <laughs> นะอ่ะแปลเป็นไทยให้ด้วย เดี๋ยวบางคนบอกว่า หนูไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ว่าบางทีอาจจะไม่เท่าก็ได้นะ เราตบเพื่อนแรงเท่าไหร่เพื่อนอาจจะต่อยเราแรงกว่าเดิม <laughs> ใช่ไหม สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ นอกจากแรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยาแล้วเนี่ย ก็คือสมบัติที่สำคัญก็คือ แรงสองอันนี้จะมีทิศตรงกันข้าม นะ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองคือ มันเกิดขึ้นในคนละตัวกลาง ถึงแม้ว่าถ้าคุณเขียนเป็นเวกเตอร์เนี่ย คุณจะบอกว่า F นะขนาดมันเท่ากันนะ แรงกริยากับแรงปฏิกิริยาขนาดมันเท่ากัน เปลี่ยนเวกเตอร์เหมือนกัน แต่คุณเอาแรงสองนี้มาหักล้างกันไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันเกิดในคนละตัวกลาง เช่นคุณคุณนึกง่ายๆ คุณเอามือกดโต๊ะเนี่ย แรงที่คุณส่งไปคือไปที่โต๊ะ แต่คุณรู้สึกว่าโต๊ะมันต้านกลับ นั่นคือโต๊ะกระทำกับคุณ นะ แรงขนาดเท่ากัน แต่ แรงที่คุณส่งกระทำกับโต๊ะ กับแรงที่โต๊ะผลักมือคุณนะ มันคนละตัวกลางมันเอามาหักล้างกันไม่ได้ หรือคุณวัดผลักวัตถุ คุณก็จะเห็นว่าวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยแรงที่คุณผลัก นะ คุณก็จะรู้สึกถึงแรงต้าน นะ ด้วยขนาดเท่ากัน นะ สำคัญคือ หักล้างกันไม่ได้นะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นในคนคนละตัวกลาง นะ โอเคไหมนั่นคือประเด็นสำคัญนะ อ่ะตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นอะไรเช่น คุณมีรถ คันหนึ่ง ไปปาดหน้ากระบะ หรือว่า ไม่ใช่นะ อย่าทำนะ รถล้อหมุนอย่างนี้ใช่ไหม ล้อรถหมุนอย่างนี้สมมุติว่ารถเคลื่อนที่ไปด้านนี้ ใช่ไหม แรงที่ล้อกระทำ ก็คืออะไร ไปด้านนี้ ใช่ไหม มันก็จะผลักให้รถ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เนาะไอ้สีแดงอ่ะเปลี่ยนสีแล้วกัน สีน้ำเงินนี่ก็คือ แรงจากพื้น กระทำกับล้อ มันก็จะผลักให้รถไปข้างหน้า นะ นั่นคือการที่รถเราเคลื่อนที่หรือ มีจรวด นะ บั้งไฟแล้วกันอ่ะจะได้คุ้นเคยหน่อย คุณจุดบั้งไฟ เกิดไฟใช่ไหม ก็คืออะไรครับ มันก็ส่งแรงพ่นเชื้อเพลิงออกไป ใช่ไหมไปข้างหลัง แรงจากเชื้อเพลิงก็จะผลักให้ไอ้จรวดเนี่ย เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ใช่ไหมคือแรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยาคุณเห็นว่าตัวแก๊สหรือเชื้อเพลิงที่เผาไหม้ก็จะพุ่งไปด้านหลัง ส่วนจรวดก็มาข้างหน้า คุณเอาแรงสองนี้มาหักล้างกันได้ไหม ไม่ได้เนาะเพราะถ้ามันหักล้างกันมันก็ไม่เคลื่อนที่ถูกไหม โอเคไหม อ่ะตัวอย่างอะไรคุณก็นึกเอาเองนั่นนะ <coughs> กฎการเคลื่อนที่ นะครับ ของนิวตันมีข้อจำกัดอย่างไรก็คือ ข้อจำกัดสำคัญสุดเลยคือ ผู้สังเกต นะครับ ผู้สังเกต สังเกต อยู่ใน กรอบอ้างอิง เฉื่อย นะกรอบอ้างอิงเฉื่อยหมายความไง กรอบอ้างอิงเฉื่อยคือกรอบอ้างอิงที่เคลื่อนที่โดยไม่มี ความเร่ง นะครับ แต่จริงๆถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ย ก็ พูดยากนะ เพราะจริงๆแล้ววัตถุทุกอย่างเนี่ยในโลกเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหมดเลยแม้แต่คุณนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย คุณก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วมหาศาลเลยนะ รู้ไหม เพราะว่าคุณเคลื่อนที่ไปพร้อมกับโลกไง โลกก็กำลังเคลื่อนที่หมุนรอบตัวเองหมุนรอบดวงอาทิตย์นะ ทั้งระบบสุริยะจักรวาลก็เคลื่อนที่อยู่ นะเพียงแต่ว่าตอนนี้เรามองทุกอย่างเทียบกับ โลกกรอบอ้างอิงที่เราอยู่เราก็อยู่นิ่ง อ่านี่มันซับซ้อนนะพอดีเอาเอาเป็นง่ายๆนิยามคือเขาบอกว่าเราต้องอยู่ในกรอบอ้างอิงเฉื่อย แค่นั้น นะครับ กรอบอ้างอิงเฉื่อยมีลักษณะยังไง ความหมายของกรอบกรอบอ้างอิงเฉื่อยก็คือ กรอบอ้างอิงไม่มีความเร่ง ผม เขียนภาษาอังกฤษเขียนตัวดีอ้าว ผมกดไปไหนละ เช่น เราบอกว่าเรายืน ยืนอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็มีผู้สังเกต อยู่บนกรอบอ้างอิงอันหนึ่ง นะครับ เราก็จะเห็นเขาก็จะเห็นเราหยุดนิ่ง แต่ถ้าเกิด เราอยู่นิ่งๆแต่ผู้สังเกตอยู่บนกรอบอ้างอิงที่เคลื่อนที่ นะเคลื่อนที่ไปตามเวลา นะ ผู้สังเกตก็จะเห็นเราเคลื่อนที่ทั้งที่ผู้สังเกตเคลื่อนที่เนาะ ก็คือมันเป็นการ reference กันนะ แค่นี้เอง คือมันก็จะเหมือนกับว่า กรณีนี้เปรียบเทียบได้แบบเดียวกันก็คือคนหยุดนิ่ง สังเกตคนหนึ่งเคลื่อนที่ นะ คนนี้ความเร็วเป็นศูนย์แล้วกันนะ นะ A ก็จะเห็น B เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว V แต่ถ้าเกิด B จะเขาทำไงดี พอเป็นคนอาจจะรู้สึกยากนะ ถ้าเกิดเรานั่งอยู่บนรถแล้วกันนะ แล้วเรามอง A ที่อยู่ข้างถนน เราก็จะรู้สึกว่าเขาเคลื่อนที่สวนทางกับเรา นะ เรานั่งนิ่งๆอยู่บนรถ แค่นั้นเอง ก็ทั้งสองอันก็เป็นกรอบอ้างอิงได้ทั้งคู่ ไม่ว่าเราจะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆหรือเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว นะครับ อ่ะ คำถามนี้ไม่มีอะไร คำถามนี้คือถามเราถึงกฎ ที่ อธิบายเรื่อง แรงดึงดูดระหว่างมวล เรารู้จักสมการแรงดึงดูดระหว่างมวลไหม เขียนว่าไง มีใครทราบมั่ง ถ้าเกิดเรามีมวล เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เนี่ย อยู่ใกล้ๆกัน วางห่างกันเป็นระยะ R นะครับ แรงดึงดูดระหว่างมวลก็จะมีค่าเท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน R ยกกำลังสอง โดยที่ G เนี่ยเขาเรียกว่า ค่าคงตัว โน้มถ่วง นะครับ G เนี่ยมีค่าเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบกำลังลบ สิบเอ็ด นิวตัน เมตรกำลังสองต่อ กิโลกรัมกำลังสอง นะครับ ความหมายก็คือมวลเนี่ย ถ้าคุณดูสารคดี นะเขาจะเปรียบเทียบ มวลเหมือน วัตถุ ที่วางอยู่บนผืนผ้า นะครับ พอมันวางอยู่มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะ กด ใช่ไหมมันก็จะกดให้ผ้าเนี่ยยุบลง นั้นถ้าเกิดคุณมีมวลอีกอันหนึ่งอยู่ใกล้ๆมันก็จะเปรียบเสมือนกับพอคุณผ้ามันยุบลงมา มันก็มีแรงดึงให้มวลนี้ เคลื่อนที่เข้ามา พอจะมองภาพออกไหม อืมประมาณนี้แหละยิ่งคุณอยู่ใกล้มวล ไอ้ slope slope ตรงนี้ความชันก็จะเยอะ นะแรงดึงดูดก็มาก แค่นี้เอง นั้นสังเกตจากสมการ แรงแปรผันกับแปรผกผันกับระยะทางกำลังสอง ยิ่งอยู่ใกล้แรงยิ่งเพิ่มขึ้น ทีละยกกำลังสองเลยเนาะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดของมวลสองอัน มวล เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ย นะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง สองอัน เนาะ ยิ่งมวลใหญ่ มวลมันยิ่งใหญ่ใช่ไหมถ้ามวลมันใหญ่ มวลมันก้อนใหญ่มันก็จะกดผ้า ยุบลงไปเยอะ นึกสั้นๆง่ายๆแค่นี้ขอโทษที ผมพูดผิดมวลไม่จำเป็นต้องก้อนใหญ่นะ ผม ผมตีความเดี๋ยวเข้าใจผิดเพราะว่า มวลต้องมากเฉยๆไม่จำเป็นต้องก้อนใหญ่เพราะว่าในความในธรรมชาติเนี่ย วัตถุขนาดใหญ่ไม่จำเป็นต้องมีมวลเยอะเนาะเพราะมันขึ้นอยู่ความหนาแน่นถูกไหม อย่าง ถ้าคุณเคยดูสารคดีคุณอาจจะรู้ว่า แบล็คโฮลหรือ neutron star เนี่ย มวลมันมากกว่าดวงอาทิตย์ต้องหลายเท่านะ แต่รู้ไหมเขาบอกว่าขนาดมันประมาณไหน ขนาดมันเล็กกว่าลูกปิงปองอีกนะ ดังนั้นมวลมันมหาศาลเลยใช่ไหมก็คือทุกอย่างถูกอัดแน่นเข้าไปอยู่ในขนาดนิดเดียว นะครับ ดังนั้นโทษทีผมไปวาดด้วยขนาดผิดนะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดเนาะขนาดมันอาจจะเล็กนิดเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดมวลมันใหญ่คุณนึกถึงยิ่งยิ่งถ้าเกิดมวลมันใหญ่เนี่ย หลุมก็ยิ่งลึกเนาะ มวลมวลมันโทษทีไม่มวลใหญ่มวลมันมากมวลมันมากผมใช้คำผิดเลยเลย มวลมากนะถ้า M มากแต่ขนาดไม่เกี่ยวกับขนาดนะมวลไม่ไม่จะเกี่ยวกับขนาดโทษทีต้องเน้นอีกทีเดี๋ยว เข้าใจผิด นะ อ่ะ ตัวอย่างโจทย์การคำนวณ บอกว่า B หนักห้าสิบกิโลกรัม ถูกโลกดึงไว้ด้วยแรงกี่นิวตันมีทิศทางอย่างไรก็ ถ้าคุณอยากคำนวณแบบจริงจังถูกต้องคุณต้องย้อนกลับไปที่สมการเดิม นะ ก็คือ เอฟ จี เท่ากับ G มวลของโลก คูณกับ มวลของ B หารด้วย R ระหว่างโลกกับ B เนาะ อันนี้คือโลก อันนี้คือ B อย่างเงี้ยแล้วเราก็หา R ก็คือระยะจากจุดศูนย์กลาง นะครับ อันนี้จากสมการทั่วไปแต่ในความเป็นจริงเนี่ยต้องยกกำลังสองด้วยโทษทีลืม นะ แต่เนื่องจากโลกเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มาก นะครับรัศมีโลกเยอะแล้วเวลาเราพิจารณาวัตถุที่อยู่บนผิวโลกเนี่ย ระยะระหว่าง ระยะระหว่างเอาแม้แต่จากชั้นนี้ชั้นสามเนี่ย กับชั้นหนึ่งเนี่ย เทียบกับระยะ ถึงจุดศูนย์กลางโลกเนี่ย มันน้อยมากถูกไหม ผมอยู่ชั้นสามกับอยู่ที่พื้น มันห่างมาแค่ประมาณสิบเมตรไม่เกิน ใช่ไหมจากผิวโลก แต่รัศมีโลกเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในออเดอร์ประมาณ สองสามพัน กิโลเมตร ดังนั้นสิบเมตรเนี่ยมันน้อยมากถูกไหม เทียบกับ สองพัน กิโล ถูกไหมหนึ่งในเท่าไหร่ ออเดอร์สิบกำลังลบสิบกำลังหกเลยใช่ไหม ต่างกันเกือบล้านเท่านั้นไม่มีนัยสำคัญ นั้นเราสามารถประมาณ ประมาณได้ว่า R เนี่ยมันคงตัว ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ห่างกันเล็กน้อยเนี่ย ตำแหน่งไหนเนี่ย R มันเท่ากัน เราถือประมาณว่า R มันเท่ากัน นะ นั้นเราจะได้ไอ้ค่าคงตัว G ใหญ่ มวลของโลก หารด้วย R กำลังสองเนี่ย เป็นค่าคงตัว กรณี ที่วัตถุเนี่ย อยู่ใกล้ผิวโลก นะครับ ค่าคงตัวนี้ก็จะมีค่าประมาณเท่าไหร่ มีใครบอกได้บ้าง มันก็จะมีค่าประมาณ G ที่คุณเรียนมา เก้าจุดแปด เมตร per sec square ใช่ไหม รู้จักไหม G คืออะไร ความเร่งโน้มถ่วงโลกนั่นเอง นั้นกรณีใกล้ๆผิวโลก แรงที่กระทำต่อวัตถุ ก็จะมีค่าเท่ากับมวลของวัตถุ คูณความเร่งโน้มถ่วงของโลก แค่นั้น นะครับ นั้นถ้าเกิดมวล ห้าสิบ กิโลกรัม G เก้าจุดแปด นะครับ เมตร per sec square นะ ก็ได้ออกมาเป็นโดยประมาณนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ นะ นิวตัน หน่วยเป็นนิวตันหรือ กิโลกรัมเมตร per sec square อันเดียวกันเนาะ โอเคไหม พอจะเข้าใจที่มายังว่าทำไมเราคำนวณแรงเป็น F เท่ากับ เอ็ม จี อย่ามานั่งดีนี่ดิว่างๆแยะ จะเล็ง ที่ว่างแยะเนี่ยจะได้ดูง่ายๆไม่ต้องหลบไปหลบมาเนี่ยผมต้องมานั่งคอยหลบคุณด้วย